กองเชียร์กองเชียร์ รอดไหมไอพีรอดไหม ก้าวก้าวขาแล้วขี้แร่หนีบไว้ ก้าวขาแล้วขี้แร่หนีบเชือกไว้ บ่รอดแท้หัวหน้าห้องบ่รอดแท้ เอา คนนี้ทำไมชิวจังเลยนะเอา คนนี้ทำไมชิวจังเลยนี่ แบบประคองตัวได้อ่ะ เดิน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 นั่นฮะ โหโอ้โหคล่องตัวมากเลย คล่องตัวมากคล่องตัวมากประคองตัวได้เอาดูดิ ดูดิดูดิประคองตัวได้เอา ขี้แร่หนีบขี้แร่หนีบเชือกขี้แร่หนีบเชือก เดินก้าวขาก้าวขาข้างหน้าก้าวขาไป ก้าวขาไป รอดไหมไอพีรอดไหม ป้า อ้าวกองเชียร์อ้าวกองเชียร์กองเชียร์กองเชียร์
เอาก้าวก้าวค่อยๆ
ก้าวขาข้างหน้าก้าวเดินข้างหน้าก้าวต่อไป
ไป
ข้างหน้าก้าวต่อ ไม่รอดแท้ ไม่รอดแท้ไม่รอดแท้
อิ่มบุญจะหอดแล้ว
เดินเอาก้าวต่อไปก้าวต่อไป
เออก้าว นั่นแหละ
นั่นแหละคนนั้นเก่งมากเลย คล่องตัวเลยยางปุ๊บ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 ไปเลย
ในห้องก็เป็นแก่นๆนี่แหละ
ฮะ
แต่ตายผู้ใต้
แต่ว่าประคองตัวดีๆมากเลย
แก่นไหมเอาอะไร
โบตกโบตก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรอย่าห่วงโบไปเลยอย่าห่วงโบอย่าห่วงโบ ไปเลยไปเลยเดินเดินเดิน สายหัวหน้าที่บรอดยืน โอ้เร็วมากเลยเร็วเร็วแบบเร็วเลย ใครที่ข้ามฝั่งมาแล้วข้ามมาเก็บของข้ามมาเก็บของ
ไม่ทันแล้วเร็วๆก้าวไป
ไม่ทันแล้วไปโน่นแล้วไม่ทันแล้ว
มันจะถึงแล้วจะถึงแล้วเร็วๆ
เปลี่ ยนใจตอนนี้ทำไม่ทันแล้ว ก้าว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  ตกเหรอ มีคนเชียร์ไอ้ตกอีก ไม่มีคนเชียร์ผ่านเลย อ้าวรอด